เด็กอัจฉริยะจากอิสราเอลคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฮาร์วาร์ด เอ็ม ไอ ที และสแตนฟอร์ดเคยสบประมาทไทยว่าเป็นแค่ประเทศโลกที่สามแต่เพียงเจ็ดวันในกรุงเทพเขาต้องคุกเข่าต่อหน้าความจริงที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับโยนา เด็กหนุ่มชาวอิสราเอลวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีที่เก็บเกี่ยวความสำเร็จระดับสุดยอดตั้งแต่ยังหนุ่ม เขาคือคนที่ได้ผ่านการอบรมคอพิเศษจากฮาร์วาร์ด เอ็ม ไอ ที และสแตนฟอร์ดหลายคนยกย่องเขาว่าเป็นอัจฉริยะด้านเทคโนโลยีอนาคต และสิ่งที่ตามมาพร้อมความสำเร็จนั้นคือ อีโก้ที่สูงจนแตะท้องฟ้า โยนาได้รับเชิญให้เป็นหนึ่งในทีมที่มาเสนอโปรเจกต์เทคโนโลยีให้สตาร์ทอัพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และใช่หนึ่งในปลายทางก็คือ ประเทศไทย ก่อนเดินทางเขาพูดต่อหน้าทีมงานว่า เราต้องทำให้พวกเขารู้ว่าความรู้ของเรามันเหนือกว่าประเทศโลกที่สามแบบนั้นมากแค่ไหน เขามองไทยเป็นเพียงที่ทดลอง สายตาที่มองลงมาเสมอ เมื่อเครื่องบินลงจอดที่สุวรรณภูมิโยนามองไปรอบๆ เขาพึมพำเบาๆ ก็ไม่ได้แย่อะไร แต่ก็ไม่ได้พิเศษ เขาคิดว่าเจ็ดวันนี้คงเป็นเวลาแสนน่าเบื่อ เพราะความสำเร็จของเขาใหญ่เกินกว่าเมืองนี้จะมอบอะไรให้ ทว่าทันทีที่เขาก้าวขาออกจากสนามบิน เรื่องราวที่เขาไม่เคยคาดคิดก็เริ่มต้นขึ้น ชายไทยคนหนึ่งเดินมาสะกิดโยนา ขอโทษครับตรงนี้คุณทำกระเป๋าสตางค์หล่น โยนาหยุดหันมา แล้วเห็นเงินสดเป็นปึกๆยังอยู่ครบ ไม่มีสักบาทที่ขาดหาย เขาพูดอ้ำๆอึ้งๆ ขอบคุณครับ ชายไทยคนนั้นเพียงแค่ยิ้ม เรื่องธรรมดาครับพี่ช่วยกันได้ก็ช่วย โยนามองรอยยิ้มนั้นอย่างสงสัย เขาไม่คุ้นกับน้ำใจแบบนี้ ในโลกของเขาไม่มีใครให้สิ่งใดโดยไม่หวังผล วันต่อมาเขานั่งรถแท็กซี่เข้าเมือง โชเฟอร์เห็นใบหน้าอ่อนล้า ถามเขาด้วยภาษาอังกฤษสำเนียงไทย You okay? Long flight จากนั้นก็เปิดเพลงไทยเบาๆ เพื่อทำให้บรรยากาศสบายขึ้น โยนาหัวเราะในใจ คนไทยเป็นกันเองกับทุกคนขนาดนี้เลยหรือไง เขาเริ่มตั้งคำถามในหัวมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เห็นแตกต่างจากภาพในหัวที่เขาเคยเชื่อมาตลอดชีวิต และนั่นเป็นเพียงวันแรกเท่านั้น วันต่อต่อมา แต่ละเหตุการณ์ แต่ละน้ำใจเล็กๆที่ได้พบ ต่อชิ้นต่อชิ้น ค่อยๆพังทลายความหยิ่งทะนงในใจของอัจฉริยะคนนี้ลง จนในวันที่เจ็ดการเดินทางกำลังจะสิ้นสุดลง เขากลับรู้สึกว่า เขาไม่อยากกลับ เจ็ดวันในประเทศไทยเพิ่งผ่านไปครึ่งทางแต่ทัศนคติของอีธานก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วแบบที่เขาเองยังไม่ทันตั้งตัว เย็นวันนั้นกลุ่มของอีธานถูกเชิญไปที่บ้านของป้าแดง แม่ของเมย์เพื่อนทีมไทยของเขาบ้านไม้หลังเล็กๆที่แค่ก้าวเข้าไปก็สัมผัสถึงความอบอุ่นทันทีแสงไฟส้มอ่อนๆกลิ่นแกงส้มร้อนๆลอยอบอวลไปทั่ว ป้าแดงยิ้มให้เขาแล้วพูดภาษาอังกฤษแบบติดสำเนียงไทย Welcome to Thailand, my son. You like spicy?
อีธานหัวเราะเบาๆ I I'll try my best เขาไม่ใช่คนกินเผ็ดแต่เพื่อไม่ให้เสียมารยาทเขาตักคำโตทันทีแล้วผลลัพธ์คือเหงื่อไหลเป็นสายน้ำเรียกเสียงหัวเราะจากทุกคนในบ้านเขาเองก็หัวเราะตามมันคือครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าแม้เขาจะเป็นคนต่างชาติแต่ก็ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นคนนอก อาหารเย็นจบลงด้วยผลไม้ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ลองกลอง ลองกอง ลางกอง อีธานอ่านชื่อผิดอยู่หลายครั้งทุกคนก็ยังช่วยแก้ให้ด้วยรอยยิ้ม เมย์แปลให้เขา แม่บอกว่าบ้านเราอาจไม่รวยแต่เรามีหัวใจที่พร้อมเปิดให้คนที่เข้ามา คำพูดนั้นเหมือนกระแทกตรงกลางอกของเขา เขานึกย้อนไปถึงบ้านของตัวเอง โตอย่างลูกคนรวย มีทุกอย่าง แต่แทบไม่มีความอบอุ่นแบบนี้ คืนนั้นอีธานแทบนอนไม่หลับ สิ่งที่เคยคิดเคยดูถูกมันเริ่มไม่เหลือพื้นที่ให้ยึดมั่นเลย วันถัดมาชีวิตที่ไม่ได้เห็นในโบรชัวร์ท่องเที่ยว ค่ายอาสานำพวกเขาไปโรงเรียนในชุมชนห่างออกไปจากเมือง เด็กๆวิ่งมาต้อนรับด้วยเสียงหัวเราะใบหน้าเปื้อนเหงื่อและฝุ่นแต่แววตาเต็มไปด้วยความหวัง อีธานได้รับหน้าที่สอนภาษาอังกฤษเขาพูดแค่ไม่กี่คำเด็กๆก็พยายามพูดตามอย่างตั้งใจ หนึ่งในเด็กชายชื่อต้นกล้ายกมือขึ้นถามเขา พี่ผมจะเก่งแบบพี่ได้ไหมถ้าผมเรียนดีๆอีธานนิ่งไปชั่วครู่ เขาเคยใช้ชีวิตในห้องเรียนของมหาวิทยาลัยระดับโลก แต่ไม่เคยมีใครมาถามคำถามที่สะเทือนหัวใจแบบนี้ เขาย่อเข่าลงพูดกับต้นกล้า You can be who you want just don't ที่ stop trying แววตาของเด็กคนนั้นเป็นประกาย แล้วกระโดดกอดเขาแน่นก่อนตะโกนเรียกเพื่อน ฝรั่งใจดี คำพูดนั้นทำให้อีธานรู้สึกแปลกๆครั้งแรกที่คำว่าฝรั่งถูกพูดด้วยความรักไม่ใช่ความห่างเหิน ช่วงเย็นบทสนทนาที่เขาไม่มีวันลืม หลังจากจบกิจกรรม อีธานเดินเล่นกับเมย์ตรงทุ่งนากว้าง ลมอ่อนๆพัดแผ่ว ท้องฟ้าเปลี่ยนสีเป็นชมพูทอง อีธานถามเมย์ ทำไมคนไทยถึงดูมีความสุขทั้งที่หลายคนก็ไม่ได้มีเงินมาก เมย์เงยหน้ามองฟ้า เพราะคนไทยรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ของที่เรามีแต่อยู่ที่คนรอบตัว และเธอมีความสุขไหม เมย์ยิ้ม ตอนนี้ฉันมีความสุขมาก เขารู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นเฉยๆ นานแล้วที่เขาไม่ได้รู้สึกแบบนี้ เมย์หันกลับมาถามเขา แล้วเธอล่ะอีธานมีความสุขไหม อีธานถอนหายใจช้าๆ แล้วตอบด้วยเสียงที่เบามากแทบกระซิบ I think I am starting to be ประโยคนั้นไม่ได้พูดกับแค่เมย์ แต่เขาพูดกับตัวเอง คืนสุดท้ายใกล้เข้ามา ความจริงที่หลีกหนีไม่ได้ก็เข้ามาด้วย เพื่อนร่วมทีมของเขาได้รับข้อความเตือนจากครอบครัวว่า สถานการณ์ระหว่างประเทศรุนแรงขึ้นอาจต้องกลับก่อนกำหนด อีธานอ่านข่าวอย่างใจสั่น ภาพการทะเลาะทางการเมือง ภาพสงคราม ภาพความแตกต่างที่ไม่สามารถประนีประนอม เขามองเมย์ มองคนไทยที่โอบรับเขาอย่างไม่น่าเชื่อ มองโลกอีกใบที่เขาไม่เคยรู้ว่ามันมีอยู่จริง เขากลัวว่าตัวตนที่เขาเพิ่งค้นพบ อาจหายไปเมื่อกลับบ้าน ในขณะที่เขานั่งน้ำตาคลอ เด็กๆจากโรงเรียนที่เคยสอนก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้ พวกเขายกป้ายกระดาษที่เขียนด้วยภาษาอังกฤษตัวสั่นๆ Thank you Ethan We love you Don't forget us หัวใจของอีธานพังลงตรงนั้น ความหยิ่งผยองที่เคยมีสลายหมดสิ้น คืนก่อนวันเดินทางกลับอีธานยืนอยู่ริมระเบียงมองลงไปยังกรุงเทพที่ยังคงมีชีวิตแม้ในยามค่ำเขาแทบจำตัวเองเมื่อเจ็ดวันก่อนหน้าไม่ได้เด็กหนุ่มที่เคยมองประเทศไทยเป็นเพียงประเทศกำลังพัฒนาเคยคิดว่าคนไทยล้าหลังและด้อยกว่าตอนนี้กลับรู้สึกว่าตัวเองต่างหากที่เป็นฝ่ายต้องเรียนรู้ เมย์เดินเข้ามาข้างหลังเบาเหมือนลมพัด คิดอะไรอยู่หรือ อีธานตอบแทบไม่เป็นเสียง ฉันไม่อยากกลับไปเลย เมย์หันมามองด้วยแววตาอ่อนโยน เพราะนี่คือสถานที่ที่เธอเริ่มรู้จักหัวใจของตัวเองใช่ไหม เขายิ้มเศร้าๆ ใช่แล้วก็เพราะเธอด้วย เมย์สะอึกไปเล็กน้อยหน้าแดงนิดๆ แต่ยังคงรอยยิ้มแบบคนไทยที่ทั้งอ่อนโยนและเข้มแข็งในเวลาเดียวกัน โลกของเธอใหญ่มากอีธานประเทศไทยเป็นเพียงหนึ่งในนั้น เธอควรกลับไปใช้ทุกสิ่งที่เธอได้เรียนรู้ตรงนี้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความเป็นมนุษย์ไม่ได้ตัดสินด้วยชาติกำเนิดหรือฐานะ อีธานมองเข้าไปในตาเธอ ในนั้นมีประกายของกำลังใจที่เขาไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน เขาตอบเสียงหนักแน่นขึ้น I want to be a better person like you all. การเดินทางวันถัดมามาถึงเร็วกว่าที่เขาคิดกระเป๋าถูกเก็บเรียบร้อยรถบัสจอดรอทุกคนต้องขึ้น เด็กๆจากโรงเรียนก็มาส่งพวกเขาวิ่งเข้ามากอดอีธานแน่น หนึ่งในนั้นคือต้นกล้า พี่อย่าลืมหนูนะ อีธานลูบหัวเด็กชาย I will never forget. ขณะที่เขากำลังก้าวขึ้นรถบัสเมย์หยิบซองกระดาษเล็กๆยื่นให้ เปิดตอนอยู่บนเครื่องนะ เขาพยักหน้าไม่มีคำพูดใดพอสำหรับวินาทีนั้น เพราะน้ำตาเริ่มไหลก่อนที่คำจะออก รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป อีธานมองเธอผ่านกระจก เมย์โบกมือตลอดจนรถลับสายตา บนเครื่องบินเขารีบเปิดซอง มีเพียงกระดาษแผ่นเดียวเขียนลายมือเมย์ หัวใจของเธอเป็นของเธอเอง แต่ประเทศไทยจะเก็บความทรงจำของเธอไว้เสมอ กลับมาเมื่อพร้อมนะเพื่อนของฉัน อีธานกดกระดาษไว้กับหน้าอก ปล่อยให้น้ำตาไหลลงช้าๆ ครั้งแรกในชีวิต เขาภูมิใจที่ตัวเองร้องไห้ ประเทศไทย ไม่ได้เปลี่ยนแค่ความคิดของเขา แต่เปลี่ยนคนทั้งคน และเขาสาบานกับตัวเองว่า นี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เขามาที่นี่ และไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่หัวใจเขาจะเต้นเพราะรอยยิ้มของคนไทย หนึ่งปีผ่านไปอีธานยืนอยู่หน้าประตูสนามบินสุวรรณภูมิ ด้วยหัวใจที่เต้นแรงกว่าเดิม เขากลับมาแล้ว ไม่ใช่เพื่อท่องเที่ยว ไม่ใช่เพื่อโปรเจกต์การเรียน แต่เพื่อทำในสิ่งที่เขาสัญญากับหัวใจตัวเองไว้ เขาสะพายกระเป๋าใบเดิม ทว่าคนที่สะพายมันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขากลับมาพร้อมโครงการอาสาสมัครที่ก่อตั้งเอง เพื่อสอนเทคโนโลยีให้เด็กๆไทยในต่างจังหวัด มีทุนสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยใหญ่ในสหรัฐ และเขายืนยันให้ทีมของเขาเริ่มจากประเทศไทย เมื่อรถตู้หยุดต่อหน้าโรงเรียนแห่งนั้น เสียงเด็กๆวิ่งกรูเข้ามา พี่อีธานกลับมาแล้ว เขาหัวเราะทั้งที่น้ำตาไหล นี่คือเสียงเรียกที่เขาคิดถึงที่สุด แล้วท่ามกลางฝูงเด็กๆ มีเธอคนหนึ่งยืนมองอยู่ไม่ไกล เมย์คนที่ทำให้โลกของเขาไม่เหมือนเดิม เธอยิ้มแบบเดิม ยิ้มที่ทำให้เขาตกหลุมรักประเทศไทยตั้งแต่วันแรก ยินดีต้อนรับกลับบ้านอีธาน เขาสูดหายใจลึก ไม่หลบสายตาเหมือนครั้งก่อน แล้วตอบกลับด้วยหัวใจที่มั่นคงที่สุด ผมกลับมาแล้วบ้านของผม เสียงลมพัดเบาๆ ธงชาติไทยโบกสะบัดเหนือศีรษะ แชร์ข้อความเดียวกันกับหัวใจเขา เด็กชายต้นกล้าวิ่งเข้ามากอดแขนเขา ที่คือต้นแบบของผม อีธานย่อตัวลงตอบอย่างจริงใจ ไม่ใช่แค่พี่ที่สอนพวกเธอพวกเธอคือคนที่สอนพี่ ภาพนั้นค่อยๆเดินเข้ากล้อง เสียงบรรยายปิดเรื่องอย่างอบอุ่นว่า ในโลกใบนี้มีคนจำนวนมากฉลาดมีความรู้มีอนาคตสดใส แต่อาจมีเพียงไม่กี่คนที่ได้เรียนรู้วิธีเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์แบบ บางครั้งคำตอบมันก็อยู่ในดินแดนที่เราไม่เคยคิดว่าจะสำคัญ อยู่ในรอยยิ้มของคนธรรมดา อยู่ในประเทศที่ใครบางคนเคยดูถูก ประเทศไทยไม่ได้เปลี่ยนโลกของอีธาน แต่ทำให้เขาอยากเปลี่ยนโลกใบนี้ให้เหมือนประเทศไทยมากขึ้น เรื่องราวนี้จบลงพร้อมความจริงเพียงข้อเดียว ประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว แต่มันคือบ้านของหัวใจที่กำลังเติบโต